สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็จะมาทำ สวนถาดนะเพื่อน นี่นะ สวนกะละมังครับไม่ใช่สวนถาดสวนกะละมัง ยังยังไม่มีสักต้นนะครับสวนถาด แต่ผมจะขึ้นขึ้นห้าลำนะเพื่อน เนี่ย มีละลาก นี่นะครับราก รากรอบนะครับ ผมผ่ารากไว้รากรอบนะเพื่อน ทุกต้นนะครับ รากรอบทุกต้นนะครับ มีมีรากหมดนะ ห้าลำ อันนี้น่าจะเป็นสิบนะ อันนี้น่าจะเป็นสิบรากนะตัวนี้ ตัวนี้เยอะ ตัวนี้น่าจะเป็นสิบเลย มีเก้าก็สิบครับตัวนี้ ผมผ่ารากไว้นะ นี่นะ พวกนี้รากยังออกไม่ดีนะ แต่เดี๋ยวก็ออกนี่ก็เยอะ อย่างเงี้ย รากเยอะนะ ผมจะมาทำสวนถาดนะเพื่อน นี่นะครับเพื่อน นี่นะ ดินเหนียวนะเพื่อนปั้นเป็นก้อนนะผมผมจะทำห้าลำนะเพื่อน ทั้งหมดผมจะทำห้าลำนี่ผมบอกแบบไว้นะ นี่ปั้นเป็นก้อนนะ นี่ดินเหนียวนะเพื่อน ก็ดินเหนียวธรรมดานั่นแหละ มันก็เหนียวเหนียวปั้นเป็นก้อนไว้ผมจะทำเป็นห้าลำ นี่ห้าลำ เขาทำสวนถาดกันนะแต่ผมทำสวนกะละมังนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ นี่เก้าเส้นนะเพื่อน ลาก นี่ลากเก้าเส้นนะ ผมจะเอาไว้เป็นไอ้ไอ้ลำแม่เลยนะตัวนี้ ลำสูงกว่าเพื่อนนะ จัดไว้อย่างนี้นะเพื่อน เอาดินเหนียวแปะไว้ก่อน ดินเหนียวแปะไว้ก่อนนะเพื่อน เราก็จัดไปด้วย ดินเหนียวแปะไว้ก่อน ถ้าไม่แปะไว้ มันไม่อยู่นะเพื่อน ดินเหนียวแปะ จัดรากไว้ก่อน เดี๋ยวพอโตอีกพออีกโตอีกนิดนึงค่อยมาล็อกอีกนะ จะรออีกก็ไม่ได้ผม ก็จะทำคลิปด้วยไง ว่าผมเพาะชุดใหม่มาแล้วนะ ชุดใหม่ผมก็ทำนะ เอาดินเหนียวแปะแปะแปะไว้นะเพื่อน นี่จัดราก จัดรากดีๆเลยนะเพื่อน จัดให้มันรอบเลยนะ นี่นะ จัดรอบไปก่อน ไอ้ไอ้โคนไผ่ผมยังไม่ได้ทำนะตัวนี้ ไผ่ก็ว่ากัน นี่นะเพื่อนผมจะทำรากวิ่งมาหมดนะให้รากลงมาหากันนะ อีกห้าลูกก็จะห้าลูกก็เหมือนกัน ห้าลูกจะให้ให้รากวิ่งวิ่งประจบกันเลยนะ ตัวนี้จะทำรากเต็มกระถางเลยให้เชื่อมต่อกันเลย รากจะทำให้มันเชื่อมต่อกันหมดเลยนะ สร้างแบบจินตนาการนั่นเพื่อน สร้างทำแบบจินตนาการ นี่นะ เนี่ย เส้นรากนะเพื่อน ผมเอาดินเหนียวแปะแปะไว้นะ เหมือนจัดรากนะเพื่อน จะให้รากมันวิ่งวิ่งลงหมดเลยนะ วิ่งเข้ามาประจบกันนะไอ้พวก อีกห้าก้อนก็จะวิ่งประจบกันจะเล่นแบบโซลากเลยห้าห้าลำนี้ อาจจะไม่จบนะเพื่อนเพราะว่า มันก็ ใช้เวลาจัดนานเหมือนกันนะ เนี่ยผมก็จะค่อยๆจัด ดึงรากลงมา แล้วก็นี่แปะไว้ ดินเหนียวแปะไว้ แปะรอบเลยนะ แล้วทำเสร็จแล้วก็เอาดินกบกบเลย ถ้าเลี้ยงใส่กะละมังนี่มันจะไม่เสียเวลานะเพื่อน ไม้จะไม่สนักไม่ต้องไม่ต้องมาจัดหลายรอบนะ เลี้ยงทำใส่กะละมังดินเยอะแล้วเราไม่ต้องไปจับหลายรอบเลยปล่อยอย่างนี้เลย ถ้าเราจับรอบนึงรอบนึงไม้สงักเป็นเดือนสองเดือนเสียเวลานาน นี่นะเสร็จแล้วลำหนึ่ง นี่นะเพื่อน ใส่เสร็จแล้วห้าลำนะ ไม้ห้าลำ ผมจะเอาห่างหน่อยนะครับเพื่อนเพราะว่าผมจะเป็น ผมทำสไตล์ไม้จะจะจะไม้โซลากนะครับเพื่อน ผมเน้นที่ราก นี่ผมทำ มะขามสวนป่ากระมังนะ แต่ผมจะเน้นโซลากนะ ที่ผมปั้นปั้นขึ้นมาเป็นดินเหนียวนะนี่นี่รากรอบหมดนะเพื่อน เหมือนที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ย รากรอบหมดทุกต้นเนี่ย ห้าลำนี้ผมจะทำแบบโชว์รากหน่อยนะเพื่อนจริงๆผมจะตัวตัวนี้ลำนี้ผมจะเอาสูงต้นแม่ผมจะให้สูงหน่อย แต่ผมทำมาอย่างนี้ผมออกแบบมาอย่างนี้แหละผมจะทำอย่างนี้เลยถ้าเพื่อนๆจะไปทำก็เอาต้นนี้ให้มันสูงหน่อยปั้นให้มันสูงหน่อย เดี๋ยวผมค่อยมาดัดแปลงอีกทีหลังก็ได้ครับ ทำให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะครับสวนกะละมังผม ขอบคุณมากนะครับ